สวัสดีค่ะพบกับช่องมีนันเฟนนะคะวันนี้จะมารีวิว
มีเฟนะคะวันนี้แล้วก็รีวิวของเล่น
ของเล่นที่เราซื้อมา
มินเนี่ยน
มาตัวแรกกันเลยดีกว่า
ซึ่งไม่ใช่เจ้าตัวนี้
ไม่ใช่เจ้าตัวนี้แน่นอน เพราะว่าเรารีวิวไปแล้วอย่างตัวแรกครับมูน อยู่ในลายเท้าเลย
หรือ ไลน์ Play นะคะเป็นเกมนะคะของไลน์
อืม เป็น มูนที่ไม่ ที่ไม่ค่อยที่นิสัยไม่ค่อยดีนะมูน ไม่ค่อยชอบช่วยคนอื่น
ผ่าน ผ่านไป
ต่อไปครับ
ต่อมาแล้วก็โยนทิ้งไป
vivo ตุ๊กตา โทรศัพท์
มีเขาด้วยเห็นไหม มันนางมารเลย แต่น่ารัก
ก็มีตรงนี้เขียนไว้อยู่ ต่อไปก็ ตั๊กแตนของเรา
มาเสร็จแล้วแล้วก็โยนทิ้งไป
ตั๊กแตนที่มาจากจีนนะครับ นี่ครับ เห็นได้ง่ายเลย
หลอกน้องได้ไป
เราเคยไปหลอกใครบ้าง เราเคยไปหลอกแล้ว
ไซน่า
แต่ตอนนี้เขาไม่เชื่อกันแล้วนะ
เห็นคำว่าไชน่าไหมโอเค
ไปก็ตัวสุดท้ายนะครับ
โยนทิ้งไป
ก็คือตัวนี้ครับ เราสามารถหมุนหัวมันได้
เอเลี่ยน
อีเลี่ยนจากดาวอังคาร ก็มีตรงนี้เขียนไว้ด้วย เนี่ยมีมือกักกวักไว้ด้วย แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นพวกนี้กันดีกว่า อย่างแรกเลยเราจะมีใช้ High Spinner ครับ วางไว้ แล้วก็เล่นว่า ใครจะหมุนไอ้นี้ได้นานกว่ากัน โอเคไหมแบบนี้นะ งั้นขอหมุนก่อน
ต้องจับเวลาด้วย
นับ
แต่ไม่มีที่จับเวลา แป๊บนึงนะ
stop stop มันมาเริ่ม จับเวลา ใช่ จะหมดแล้ว <laughs> หุ่นเบา
ทำไมนับเร็วจังวะไอ้ห่า
เอาไงวะ หุ่นเบาอ่ะ
ก็ประมาณนี้แล้วแป๊บหนึ่งนะ มองเห็นไหมเอ่ย
จะแข่งกันทั้งหมดสามรอบ
ใครได้คะแนนเยอะสุดก็ชนะไป ใครได้คะแนนน้อยก็นั่นแหละ แพ้ ใกล้หยุดแล้ว เกือบหนึ่งนาทีแล้วเว้ย เกือบหนึ่งนาทีนะจ๊ะ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม หยุดเวลา
ห้าสามสามสิบเจ็ดวินาที
ห้าสาม เห็นไหมเอ่ย โอเค
ตามพี่แล้ว
ตาเราก็รีเซ็ต โอเค หนึ่ง สอง สาม
เหมือนพี่แรงอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่พี่พูดพี่อันเนี้ยเบาพี่โอ้ยเจ็บนะทำไมละ
สิบสองวิยังไม่เสร็จเลย
ให้ขอโทษด้วย ประมาณนี้แล้วเห็นไหมโอ้แสงแสงที่เจิดจ้าจาราเจอ เห็นอยู่นะ โอเค โอ้ยหานี่ผมพูดเส้นโอ้โห
มันใกล้ชนะแล้ว ถ้าเหลือห้าสามนะ เลยเลยเลยแล้ว
ยังไม่เธอสิบแปดอยู่
ถ้าเลยห้าสามกดบันทึกเลยนะ
ไม่ต้อง นิกไปโดนอีก
อย่างน้อยพี่ก็ชนะ
ดูซิว่าถึงหนึ่งนาทีหรือเปล่าหนึ่งถึงหนึ่งแล้วแหละ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งนาทีเท่าไหร่ก็ไม่รู้ โอเค ใกล้หยุดแล้ว
ก็ถึงหนึ่งนาทีสี่สิบสี่วิป่ะ
ไม่เคยเคย แต่นี้เองไปโดนไง
หนึ่งนาทีสามสิบวิรอบแรกพี่นุ่นชนะ
สามสิบ
มารอบต่อไป
อย่าพึ่งขอรีเซ็ตก่อน โอเค เริ่ม กดตรงนี้ดิ นิกอย่าพึ่ง เขาให้กดตรงนี้แล้วก็หมุนมาบ้านแป้งมึงทำแบบเนี้ย อืม ตอนนี้เป็นเวลาห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ มองไม่เห็นอะแสงมันอะไรอะ เห็นยังเออเห็นยังเอ่ย โอ๊ย ต้องก้มลง ไอ้ตุ๊กตา
มันเหมือนมันจะหมดแล้วอะ
ไปดิไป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 
ถ้ารอบนี้พี่นุ่นชนะหนูคือพี่นุ่นชนะไปเลยนะ คาเซมาดู จะหมดแล้ว
ถึงหนึ่งนาทีหรือเปล่ามาดูกัน ถึงแน่นอน
ถึงแต่ไม่ถึงสามสิบวิ
หนึ่งนาทีหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดและแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ไม่หยุดจิกวะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
สิบ
สามสิบ
เป๊ะสามเอ็ด
สามสิบเอ็ด
หนึ่งนาทีสามสิบเอ็ดวิ คุณนุกนิกทำ
เสี้ยวอ่ะเสี้ยวอ่ะ
เซี่ยวก็หกสิบเก้าโอเค
หกสิบเก้าเสี้ยว ตามพี่อ่ะ
ตามพี่ reset ให้หน่อยกดด้วย หนึ่งสองสาม ถ้าเสมอกันเอ้ยไม่ใช่ดิถ้าคุณนุกนิกชนะก็รอบ final
หนูว่าพี่ชนะนะตอนนี้ ตอนนี้มันยัง พัดแบบเร็วๆอยู่เลยยังมีเสียงขนาดหนูอะประมาณสิบมันก็ไม่มีเสียงแล้ว
เริ่มไม่มีแล้วแหละ มาดูกัน
หนูว่าพี่น่าจะถึงสี่สิบสี่วิ
ไม่ถึง โจ๊ะ โจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะโจ๊ะ โมนจ้าโมนโมะเลย
พี่ชนะ
กดหยุดด้วยนะนิกเองเท่าโอ้โหพี่ยังไม่ถึงเองด้วยด้วยซ้ำ
เดี๋ยวตอนนั้นมันยังเร็วกว่าหนูอีก
มาดูกัน โอ้โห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 
ชนะ
ลา หยุด
สี่สิบเอ็ดพี่นุ่นชนะไปแล้ววันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด subscribe
subscribe
ช่อง Me and Friend Channel วันนี้เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบาย บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย